สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเอ่อ Anime Spirit นะฮะใน Roblox นะครับผมก็ เคยสัญญากันไว้แล้วนะครับผมว่าจะมานำเสนอตัวเอ่ออีกสอง skill ที่เหลือของโทจินะครับผมแล้วก็ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าตอนนี้ผมนี่ได้ทำการใส่เสื้อผ้าในอีเวนต์ชิบูย่าด้วยนะครับผมก็คือเป็น เป็นเสื้อผ้าที่เอ่อร่างทรงของตัวโทจิเนี่ย คือตัวที่เป็นร่างทรงให้ ตัวโทจิมาประทับเนี่ยมันเป็นคนใส่นะครับผมเลยทำให้ โทจิเนี่ยได้ทำการยึดร่างไปนะครับผม นะฮะ โอเคก็ตอนนี้ก็มีโค้ดมาใหม่นะครับผมก็คือเป็นโฮคาเงะนารุโตะนะครับผมก็คือ อัปเดตล่าสุดเนี่ยเป็นพลังเก้าหางเป็นอาภรณ์เก้าหางของจิ้งจอกเก้าหางของนารุโตะนะครับผมในการที่จะ เอ่อ <coughs> ในการที่จะมาอัปเกรดให้กับตัวตัวตัวละครของนารุโตะนะครับผม นะฮะ โอเคก็ เราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยสังเกตว่าผมจะใส่ชุดแบบธรรมดาเห็นไหมแต่ว่าพอ โหลด map เสร็จปั๊บผมก็จะใส่ชุดโทจิเลยเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นชุดที่ เออเขาเรียกว่ามันเป็นชุดเพิ่มความสามารถนะครับผมคือเพิ่มค่า status พวกค่าเลือด ค่าเลือดค่า stamina นะครับผมให้กับตัวโทจินะฮะ คือผมมีทั้งชุดที่เป็นชุดไออัปมงคลของโกโจด้วยแหละชุดที่โทจิใส่ในตอนซีซั่นสองนะครับผมผมก็มีนะฮะแต่ว่า ผมไม่ได้ใส่นะครับผมตอนนี้ผมมาใส่ชุดนี้ ซึ่งมันเพิ่มค่า status ได้มากกว่านะครับผม โอเคก็เอ่อตอนนี้ เอ่อค่า defense ค่า up status ต่างๆผมก็ประมาณนี้นะครับผมตามที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ สังเกตว่า strength กับ weapon ผมนี่จะไล่ๆกันอยู่แล้วนะฮะ นะครับ โอเคก็ ตอนนี้ผมอยู่ในโลกสองนะฮะก็อย่างที่เห็นกันตอนนี้ผมอยู่ในโลกของเอ่อไอ ไอ ไอ เกาะไอชื่อเรื่องไอเกิดใหม่เป็นสลามอะนะครับผมเพราะตอนนี้ ผมเพิ่งที่จะ มาเกาะที่สองนะครับผมเกาะแรกเป็นเกาะของบีดนะครับผมนะฮะ โอเค โอเค skill แรกนะครับผมก็อย่างที่รู้กันนะครับ skill แรกก็จะเป็น skill ปาดนะครับผม นี่อย่างนี้นะฮะ แล้ว skill ที่สองก็จะเป็น skill ตัว Z ก็จะเป็น skill พุ่งนะครับผม ส่วน skill ตัว X นะครับจะเป็น skill แบบเอ่อทำลายอาณาเขตนะครับผม คือจะเป็นเหมือนแบบการกางอาณาเขตอะไรเนี่ยแล้วโทจิจะทำการใช้อาวุธไสยเวทของเขาเนี่ยทำลายอาณาเขตได้นะครับผม แล้วก็ skill ตัว C นะครับ skill ตัว C ก็จะเป็น skill เขาเรียกว่า skill ไอ้ปะไอ้ควงโซ่นะฮะ นี่อย่างงี้เห็นไหม นะฮะแล้วก็ skill อย่างที่ผมบอกคือ skill ตัว V กับตัว T ที่มันปลดล็อกเนี่ยต้องไปปลดล็อกที่เกาะเอ่อ ที่ที่เกาะเอ่ออะไรนะ <coughs> เกาะมหาเวทผนึกมารเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้านะครับผม ซึ่งอีกไกลเลยกว่าผมจะถึงแต่ว่าผมก็ ไปปลดล็อกมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วน skill ตัว V จะเป็น skill แปลงร่างนะครับผม นี่เห็นไหม ตาโทจิจะแดงแล้วก็เหมือนตัวจะเป็นแบบ warp อยู่ตลอดเวลานะฮะ skill ตัว T เป็น skill ท่าใหญ่นะครับผมเป็นเป็นท่าคล้ายๆกับท่าฟันของสุคุนะเลยนะฮะ เห็นไหม เป็นเหมือนท่าผ่าโลกาของสุคุนะเลยแต่ว่าจะเป็นท่าของโทจินะครับผม นะครับ ทันทีที่โทจิแปลงร่างเนี่ยเอ่ออาวุธอาวุธเขาอะไรเขาก็จะหายไปนะ เนี่ยพอกดปุ๊บแม่งหายไปเลยไอ้เหี้ยมันเหมือน bug นะแต่ว่าค่า status ค่าสถานะอะไรเรามันจะไม่หายไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกาะไอ้มหาเวทแล้วกันนะผมว่า ไอ้เกาะที่ผมไปปลดล็อกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ <coughs> พอดีมันมี ท่านผู้ชมท่านหนึ่งเขาสอบถามมาว่าเออถ้าเราไม่เติมเงินเนี่ยเราสามารถที่จะ หาพวกของเกี่ยวกับดาบชุดแต่งกายของโทจิได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันอยู่เกาะที่เท่าไหร่เกาะไหนนะฮะ ก็กด Island Tracker นะครับผมแล้วก็ไปที่ Jujutsu Academy นะครับผม นะฮะแล้วก็ไปเลยเนี่ย คือในโลกสองมันจะมีเกาะอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเกาะนะครับผม ไอเกาะแรกเนี่ยก็คือเกาะเริ่มต้นนะครับผมเป็นเป็นเกาะเริ่มต้นของทางเข้าของเกาะโลกสองนะครับผม เนี่ยเนี่ยเกาะเกาะเกาะทางเข้าเริ่มต้นมันจะเป็นเกาะอย่างนี้นะฮะ นี่เห็นไหม ซึ่งไอเกาะพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกเออเดี๋ยวผมขอปิดอันนี้แป๊บนึง ป้องกัน พี วี พี นะฮะป้องกันไอพวกเกียนมาตีเรา โอเค นี่ไอพวกนี้มันจะเป็นเหมือนพวกเกาะที่มี เอ็น พี ซี พวกอะไรอ่ะ เอ่อ reset status เอ่อ เอ่ออะไรนะซื้อซื้อผลซื้อผลปีศาจโดยการสุ่มอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นใช้เงินใช้เงิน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 ในเกมเนี่ยสามารถแลกเป็น gem ได้นะฮะอย่างเงี้ย แสนหนึ่งแลกได้สิบ gem ห้าแสนแลกได้ห้าสิบ gem หนึ่ง เอ็ม แลกได้หนึ่งร้อย gem แล้วก็ ห้า เอ็ม แลกได้ห้าร้อย gem นะครับผม เนี่ยเรากดไป เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตอนนี้คุณได้แลกห้าร้อย gem มาแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าจะแลกอีกก็ต้อง รอ cooldown หนึ่งนาทีนะครับผมถึงจะแลกได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นโซโซ reset ก็คือเป็นการรีผลใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับ ใครไม่ชอบผลอะไรก็มารีกับหนวดดำตรงนี้ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็น Soul Dealer อันนี้เป็นการสุ่มหาผล ผมไม่แน่ใจว่ามันการคือการสุ่มหาผลปีศาจหรือเปล่านะเนี่ยใช้สองร้อยห้าสิบ เงินสองร้อยห้าสิบโซนะครับผมในการ สุ่มหาผลปีศาจนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้กินผลปีศาจไงผมเลยไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ไม่รู้อ่ะข้าม อันนี้เพชรเลเวลอันนี้ผมไม่รู้คืออะไรนะหนึ่งร้อยห้าสิบ gem ไม่รู้เหมือนกันไป เราไปดูเกาะมหาเวทกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คือไอเสื้อผ้าที่ผมใส่เนี่ยเสื้อผ้าที่ผมใส่ให้โทจิที่ผม roleplay เป็นโทจิเนี่ยเอ่อ ผมก็ได้มาจากดันในมหาเวทนั่นแหละนะเพราะว่า ต้องบอกว่าเลือดเลือดของโทจิเนี่ยมีอยู่ประมาณ หกร้อย เอ็ม นะครับผมก็ถือว่ายากพอสมควรเลยแล้วก็พวกอาวุธ เสื้อผ้า เอ่อของสำหรับทำ skill ดาบของโทจิเนี่ยก็อยู่ในดันของโทจิหมดเลยนะครับผม ก็สำหรับคนที่เข้ามาโลกใหม่แล้วอยากเปรี้ยวอยากเข้ามาจะลองลองลองลงดันดูก็ได้นะเพราะมันไม่จำกัดเวลนะฮะ ก็สามารถเข้ามาไอ้นั่นได้เลย โอเคนี่คือเกาะมหาเวทนะครับผม แล้วทันทีที่เรามาจอดเรือเนี่ยเราก็นี่ตรงนี้เป็นจุดเอ่อ set spawn เรือนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นจุด set spawn จุดเกิดนะครับผม ซึ่งผมจะกดกดจุดเกิดก็ได้แต่ว่าผมไม่กดดีกว่านะครับผมตรงนี้ก็จะมีพวก เอ่อไอฮาคาริไอพวกนี่ ไอ quest quest ไอ quest quest ในในในเกาะนะครับผม นี่ quest ในเกาะตรงนี้ quest ที่ห้าสิบสองแต่ตอนนี้ผมยังรับไม่ได้ไงเพราะว่าผมเวลยังไม่ถึงนะฮะ ตอนนี้ผมเพิ่งจะเวลเก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับผม นี่ตรงนี้เอ่อที่ทำเอ่อโทจิ awake นะครับผมก็คือที่ทำ skill อะเนี่ย skill พวกนี้ที่ผมเคยนำเสนอให้คุณผู้ชมดูไปนะครับผม นะฮะ โอเค <coughs> โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปเอ่อ พาไปลงดันดีกว่านะว่าผมจะไหวหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ต้องบอกว่าโทจิเลือดแม่งเยอะเยอะกว่าสุคุนะตั้งร้อยร้อย เอ็ม เลยนะครับผมไป ก็อย่างที่บอกว่าจะปลดล็อกสอง skill ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะแล้วก็ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะพา พาเอาอีก ไอ ดี นึงมาพาทัวร์แต่ละเกาะดูว่าแต่ละเกาะมีอะไรบ้างนะครับผม แต่วันนี้เดี๋ยวพามาดู ตัวโทจิก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเคเข้ามาแล้ว โอเค standby ให้เรียบร้อยก่อน โอเคเรียบร้อย มา ลุยดูซิจะไหวไหม คือผมตี ตีไอ้ดันโทจิเนี่ยหลายรอบแล้วนะแต่ผมรู้สึกว่าแบบ ค่า status เราอ่ะมันมันมันยังไอ้นั่นไม่พอนะครับผมคือไอ้ค่าไอ้พลัง mana ของเรามันยัง ไม่เยอะมากพอนะครับผม มาดิวะ นี่เห็นไหม ตีได้แบบ สบายๆเลยนะฮะ นี่พุ่งไปเลย อ่าเห็นไหม คือ skill ของโทจิแต่ skill มันจะ cooldown เร็วมากคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยกับพลังพลัง mana ที่มันกินพลัง mana เยอะมากอะนะครับผม แล้วมันรี regenerate ไม่ทันนะครับผม นี่แล้วก็ นี่เห็นไหม แม่งตีทีแบบ เข้าเข้าที่รัวๆเลยนะฮะ นี่ฟันพับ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 เลยเป็นไงล่ะ อืม โอเค นี่ไง โอ้ยล้ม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 หมุนหมุนหมุนบ้านหมุน เรียบร้อยโอ้ยอุ๊ยชิบหายโดนโดนตีโดนตี เจ็บนะน่ะ ฟันไป คือเลือดมันเยอะคุณผู้ชม เลือดมันเกือบหกร้อยอ่ะหกร้อยกว่า แล้วแม่งแบบ แบบว่า ไม่ใช่เราสู้ไม่ได้นะ แต่ว่าเราแบบ ค่า stamina เรามันมันแบบมันไม่เอื้อนะครับผม โอ้ยไป ไหนๆใกล้จะตายแล้วต้องใช้คุ้มนะฮะ อืมเดี๋ยวยี่เกือบเกือบไปแล้ว ตีตีค่อยตี อืมพุ่งชนไปดิ เลือดแม่งเยอะมากคุณผู้ชม แล้วก็ ผมใช้แต่สไตล์ดาบของโทจิเท่านั้นนะ ผมไม่ได้ใช้พวกผลผลปีศาจหรือพวกพลังหมัดเลยนะครับผม เฮ้ยเฮียเกือบไปแล้ว อืม ไหนๆจะตายแล้วเอาให้คุ้ม เราสามารถตายได้สามครั้งนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องไปเสียดายนะ ว่าเอ้ยตายแล้วใจนั่นหรือเปล่า เราสามารถเกิดได้สามครั้งนะครับผม ตราบใดที่เรา มันมีมันมีพลังชีวิตให้เราอ่ะ มันคือมันรี เขาเรียกว่ารี <coughs> รีเลือดรีมานาให้เราเรียบร้อยเลย แต่ว่าเราก็ต้องกด standby เอาเองนะ นี่ นี่ถ้าใช้สุคุนะนี่ง่ายเลยนะฮะ สุคุนะนี่แบบแป๊บเดียวแหละ แม่งท่ามันแบบโหดๆทั้งนั้นเลย อืมโอ้โหเฮียโดนเหยียบไปทีสัตว์เจ็บเลย อืมเอาดิ มาดิวะ เฮ้ยเฮียฟันไหลเป็นน้ำเลยนะเนี่ย อืม แล้วก็หมุนวนหมุนวน แล้วก็ทำลายอาณาเขต เฮียแม่งขนาด critical hit นะคุณผู้ชม ขนาด critical hit แม่งยังแบบเลือดมันแบบเลือดมันเยอะมากอะ ในการลงดันอะไรเงี้ยถ้ามาลงมันเป็นปาร์ตี้เนี่ยมันก็อาจจะ เร็วขึ้นนะครับผมแต่ว่า กรณีผมมาลงคนเดียวไงเล่นคนเดียวมาลงคนเดียวมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะ เออแม่งไม่ แม่ง น่าจะเกือบจะห้านาทีได้แล้วนะเนี่ยตั้งแต่ที่อัดมานะฮะ นี่เลยสะกด skill แปลงร่างแม่งเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย แม่งกดแปลงร่างแล้วมันเสียเวลาตรงนี้คุณผู้ชม แม่งพอกด skill แปลงร่างปุ๊บแม่งมันมันมันเสือกเข้าเข้า cutscene อะ cutscene ตอนแปลงร่างอะแล้วทำให้เราแม่ง ขยับอะไรไม่ได้เลยแม่งนี่แหละข้อเสียของ map นี้แหละ ชิบหายแล้วเหลือชีวิตเดียวฮะ แม่งเอ้ยไม่น่าไปกด skill แปลงร่างเลยเสียเวลาเปล่าชิบหาย เอาแม่งให้ตายเลยแม่งเอ้ย แม่งข้อเสียอย่างที่ผมบอกอะว่า <coughs> ไอ้ skill ของโทจิเนี่ยมันมัน cooldown เร็วแล้วก็ skill มันไวนะครับผมแต่ว่า มันแลกกับว่าเอ่อพวก ค่า ค่า stamina ค่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยมัน มันรีไม่ทันนะผมพวก mana อะไรพวกนี้มันมันรีช้ามากเลยขนาดผม up strength แบบ จะใกล้เคียงกับอาวุธแล้วนะ โอเคเหลือร้อย M มึงเว้ย นี่ไง เร็ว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  อืม เหลืออีกหกสิบ เอ็ม ฮะ แบบเดียวไปเดียว เฮียโทจิไอสัตว์เอ้ยไม่เข้ามาในวิถีฟันวะ อืมพุ่งเข้าไป ชิบหายถอยก่อน ฟัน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  โอเคเหลือแค่ประมาณสามสิบเก้า เอ็ม ฮะ ชิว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  คือมันมันไม่ยากนะ แต่ว่ามันนานนะครับผม อย่างที่ผมบอกว่ามันลงดันคนเดียวอะแม่งมันมันใช้เวลาเยอะ แต่ถ้ามันลงแบบเป็นพวกแบบสามคนสี่คนอย่างเงี้ยมันก็จะสบายนะครับผม แบบมีคนนึงแท้งมีคนนึงคอยสนับสนุนเราเงี้ย ง่ายเลย อืมเฮีย ปิดฉากได้เลยเปล่าวะ โอเค ปิดฉาก ฟับเขาให้เรียบร้อย แม่งใช้เวลาไปเจ็ดนาทีว่ะ เออ นี่เห็นไหมอัปเดตล่าสุดเป็นนารูโตะอาภรณ์เก้าหางนะฮะ ก็นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกไปว่าลงดันนั่นก็ ถ้าแบบเป็นสายไม่เติมเงินเป็นสายมัธยัสถ์อดทนเนี่ยก็ต้องลงดันโทจิแบบรัวๆหน่อยนะครับผมว่ากว่าจะได้เสื้อผ้ามันกว่าจะได้ของมาทำ ไอ้โทจิไอ้ทำ skill ดาบนะครับผมแล้วก็กว่าจะได้อาวุธดาบมันอีก เพราะอัตราการ rate อะไรพวกนี้มันก็ต้องอยู่ที่ดวงของเราด้วยนะฮะว่ามันจะ มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูไอ้นี่กัน bundle นะครับผมก็คือเติมเงินนะครับผมก็ ล่าสุดก็จะมีของเอ่อนารูโตะนะครับผมเป็นอาภรณ์เก้าหางนะครับผมก็เติมประมาณ พันสามร้อย Robux นะครับผมก็จะ ได้เงิน ห้าแสน ได้ gem หนึ่งพัน แล้วก็ spin รีเผารี perk อย่างละ สิบห้า อันนะครับผมแล้วก็ได้ไอเนี่ยแหละนารูโตะนะครับผม นะฮะแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้ามาทำถ้ามาในกลุ่มซื้อขายไอ Anime Spirit เนี่ยก็อยู่จะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ บาทไม่เกินนี้นะครับผมก็เอา ไอ ดี เขาให้ไปแบบ ซื้อได้อะไรเงี้ยในราคาในราคาที่แบบ ในราคาที่แบบไม่ถึง พันสามร้อย Robux นะครับผม นะฮะ ก็ <coughs> มันจะมี bundle ที่แบบยังคงเหลืออยู่หลายอย่างเลยที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะครับผม ล่าสุดนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นอีซิดเนี่ยมั้งไงเนี่ยไอไอที่เป็นดาบ Star Wars เนี่ยซิด Awakening อะไรเนี่ยนะครับผมแล้วก็ เอ่ออัปเดตคราวที่แล้วก็น่าจะเป็นไซตามะนะครับผมเป็นเวอร์ชันหมัดนะครับผม นะฮะ นะครับ <coughs> โอเค ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ เอ่อการนำเสนอ Anime Spirit ใน map นี้นะครับผมก็คือมีคนเขาทำเขาสอบถามมาว่าอยากได้อาวุธของโทจิ แต่ถ้าไม่อยากเติมเงินเนี่ยจะต้องทำไงบ้างนะครับผมก็ ผมมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นะฮะก็ อย่างที่บอกไปอะว่าเกมนี้มันก็เล่นได้แบบ แก้เบื่อได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของมันคือเกมแม่งมันมักจะมีปัญหาพวกกระตุกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตอนนี้ผมไม่รู้มันกระตุกเพราะอะไรเนี่ยเหมือนแบบ frame rate มันมัน drop นะครับผม ดูที่ตัวอ่านผมตอนนี้ frame rate มันจะอยู่ประมาณสัก สามสิบ ยี่สิบ ไม่ถึงสี่สิบไม่ถึงห้าสิบนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรของมันเหมือนกันนะครับผม อ่าไอ้เฮียนี่เวลไม่ถึงอีกเก้าร้อยแปดสิบกูเพิ่งจะเก้าร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม นะฮะ <coughs> โอเคก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อคลิปคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรยังไงนะครับผมก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็ โอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับก่อนไปก็ ใช้ท่าใหญ่ให้ดูทีหนึ่ง โอ้โห ท่ามึงแม่งพอกับสุคุนะเลย